ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แต่เป็นไปแล้วครับหลังจากที่มีคนประกาศขายเกาะนุ้ยที่จังหวัดกระบี่ ขายแพงถึงแปลงละ ยี่สิบ ล้านบาททั้งที่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ชาวประมงเขาใช้ร่วมกันตั้งแต่บรรพชนนะครับ
ค่ะมีข้อสังเกตหนึ่งที่ถูกตั้งเป็นข้อสังเกตเป็นความผิดปกตินะคะคือคนที่เป็นผู้ลงนามไปเซ็นออกคำสั่งออกโฉนด
ครับ
ก่อนที่ตัวเองจะเกษียณอายุราชการแค่สองวันนะคะเกาะนุ้ยนอกนี่อาจจะเป็นแค่ตัวเปิดเท่านั้นละคุณเจษฎาเพราะว่ามีการตั้งคำถามอยากให้ขยายผลว่ามันมีการออกโฉนดแบบนี้กับเกาะอื่นๆอีกหรือไม่ค่ะ
ครับ
สภาพเกาะนุ้ยนอกเกาะกลางทะเลห่างจากฝั่ง สาม กิโลเมตร พื้นที่หมู่ สาม ตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ที่ตัวแทนกลุ่มชาวบ้านอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านเจ๊หลีนำสำรวจ ภายหลังทราบว่ามีการออกโฉนดที่ดินครอบครองทั้งเกาะเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ จึงเกิดความกังวลเพราะพื้นที่แห่งนี้ ยังคงความสมบูรณ์ของป่าไม้ เป็นแหล่งทำประมงใช้ประโยชน์ร่วมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ไม่เคยมีใครเคยอ้างเอกสารสิทธิ์การครอบครอง ทำให้เชื่อว่าที่มาของการออกโฉนดโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
คือจริงๆในพื้นที่เกาะลันตานะครับ บนเกาะเนี่ยถ้าถ้าความเอียงองศาของที่ดินเกินสามสิบห้าองศามันออกไม่ได้แต่ไปดูสิครับทุกวันนี้มันทำไมมันยังออกกันได้ เรื่องนี้ต้องรื้อทั้งระบบนะครับผมคิดว่า ความไม่โปร่งใสของกระบวนการออกที่ดิน ในโฉนดของจังหวัดกระบี่หลายพื้นที่มีข้อสังเกตข้อน่าสงสัยทั้งนั้น
การตรวจสอบเบื้องต้นกับที่ดินจังหวัดกระบี่พบว่าเป็นการออกโฉนดที่ดินโดยศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ลงนามโดยผู้อำนวยการศูนย์เป็นเจ้าพนักงานที่ดินก่อนเกษียณอายุราชการ สอง วัน มีนายสุมิตรหานทะเลนำเอกสารสคหนึ่งไปยื่นขอ ต่อมาในวันที่ สิบแปด ตุลาคมหรือห่างกันเพียง ยี่สิบ วัน มีการมอบอำนาจให้กับรายแรกที่มีชื่อและนามสกุลตรงกับข้าราชการระดับสูงในกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก่อนมีการประกาศขายในราคาไร่ละ ยี่สิบ ล้านบาท หรือ หนึ่งร้อย ล้านบาท องค์กรภาคประชาชนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินโดยศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินสุราษฎร์ธานีในคราวเดียว เพราะพบข้อพิรุธว่าการเดินสำรวจครั้งนี้หากชาวบ้านคนใดไปยื่นขอแบบปกติ กลับไม่เร่งดำเนินการ ต่างจากการยื่นขอแบบมีผู้รอซื้อต่อเจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการให้ทันที จึงเกรงว่าจะมีการดำเนินการกับพื้นที่เกาะอื่นอีก
ก็จะเห็นไทม์ไลน์ของการออกโฉนด แล้วเราก็คิดว่ามันมีความผิดปกติของศูนย์ สำรวจการออกโฉนดที่ดินตรงนี้นะครับ ซึ่งเราคิดว่าอยากให้เกิดการตรวจสอบ จากศูนย์นี้ครับว่าศูนย์นี้ไปออกโฉนดที่ไหนบ้าง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันเพราะเราเชื่อว่ามันอาจจะมีการออกโฉนดในที่ดินเช่นเดียวกับเกาะนุ้ยนอกด้วยครับ
ข้อสังเกตนอกจากมีการลงนามของเจ้าพนักงานที่ดินก่อนเกษียณอายุราชการเพียงสองวัน ยังพบว่าอาจมีการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม เนื่องจากศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินมีอำนาจในการออกโฉนดที่ดินได้เอง ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการของสำนักงานที่ดิน และหากไม่มีการควบคุมกำกับที่รัดกุม จะเป็นช่องว่างของการใช้อำนาจ ส่งผลให้ผู้ที่อยากครอบครองที่ดินสามารถทำได้โดยง่าย